กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย เราก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่า บีทริซ นั่นเองนะ ก็แน่นอนว่ามีคุณผู้ชมเนี่ยถามมาขอมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วนะว่า อยากให้ผมเนี่ยสอนเล่นบีทริซโหดๆหน่อยแล้วก็เทพๆโนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือโหดๆเทพๆโนหนึ่งเนี่ยกูเติมเองนะครับ <laughs> คือคุณผู้ชมจะสอนบอกให้สอนเล่นเฉยๆนะ เอาตรงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเคยบอกไปแล้วนะสำหรับบีทีเนี่ย บอกไปตั้งแต่ชาติปางก่อนตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า จะพูดไงดี คือมันนานแล้วแหละคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนั่นเองนะ แน่นอนว่า บอกใหม่ก็ได้นะ อ่ะ แน่นอนว่าตัวผมเนี่ยยังเป็นพลัง9อยู่นะ ยังไม่สุดเท่าไหร่นั่นเองนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะเลือกไปเนี่ยก็คืออุปกรณ์เสริมกากน้ำผึ้งนั่นเองนะ บอกเลยว่าอุปกรณ์เสริมอันนี้เนี่ยก็คือมันจะทิ้งรวงผึ้งเหนียวหนึบนั่นเองนะ จะทำให้ศัตรูที่เหยียบเนี่ย เคลื่อนที่ได้ช้าลงนั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆจะทำให้ศัตรูติดสโลว์นั่นแหละ ถ้าศัตรูเหยียบโดนรวงผึ้งของเรานั่นเองนะ ส่วนพลังดวงดาวเนี่ยก็คือเพิ่มพลังผึ้งทันใจนะครับ ก็ความสามารถเนี่ยก็คือ supercharge ความสามารถเจ็บเหมือนผึ้งต่อย1ครั้งเหมือนเมื่อยิงกระสุน supercharge พลาดนั่นเองนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะ แบบโหดเลยนะ แบบสอนจับเล่นเลยไหม มา โอเคนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยต้องไปหาซื้อ skin มานะครับผมเพื่อที่จะให้คุณเล่นโหดยิ่งขึ้นนั่นเองนะไม่เกี่ยว กู <laughs> พูดไปงั้นแหละ <laughs> มาเริ่มจากการโจมตีนะครับ ผมคุณผู้ชมนี่ให้กดนี่นะครับเนี่ยกดไปอย่างเงี้ยการโจมตีครับ เนี่ยดูไว้เลยครับ นี่คือการโจมตีปกตินะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเล็งในการโจมตีนะครับ นี่เล็งอย่างนี้ จากนั้นก็เล็งอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เวลาชนะก็เนี่ยกดอีโมจิอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่มึงสอนไอ้เหี้ยวะเนี่ย <laughs> โอ้ มาจากนั้นก็แน่นอนว่าสิ่งที่ควรทำนะครับ ปล่อยให้เพื่อนตาย จากนั้นก็กดอีโมจิอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม <laughs> ว้าย เลวจริงๆเราดิ มีคนก็มากดอุปกรณ์เสริม จากนั้นก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก่งเหลือเกินว่ะคนเราเนี่ย นี่เล็งไว้รอครับ แต่ถ้ากลัวยิงไม่โดนก็ไม่ต้องเล็งนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ จากนั้นก็หาสิ่งกีดขวางช่วยนั่นเองนะ ในการหลบแล้วก็นี่ยิงแล้วก็ออกมาตรงนี้ปึ๊บ จากนั้นก็สโลว์ ทีมผมมันกากอะครับคุณผู้ชม ผมว่าโหดแล้วนะแต่ทีมผมช่วยเยอะสักหน่อย บทดราม่าพอแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวจะสอนเป็นผู้เล่นที่ดีให้ละกันนะเริ่มแรกก็กดอีโมจิยิ้มไปก่อนนะ อ่ะ ชึบ ก่อนอื่นก็ไม่ต้องเล็งก็ได้นะถ้าจะแต่ถ้าอยากทำให้ตัวเองช่ำก็นี่เล็งก็ได้นะครับคุณผู้ชม แน่นอนว่านี่ดักไว้เลยครับ ปึ๊บ การเล่นตัวยิงไกลเนี่ยก็บอกเลยว่าก็เน้นระยะไกลแหละถูกแล้วครับ ดูระยะการโจมตีของเรานะครับเนี่ย คิดว่าสุดระยะนะครับสุดระยะเนี่ยเล็งไปตรงนี้แหละนี่เห็นไหม สุดระยะยิงอย่างเงี้ยก็ได้นะ ไม่ต้องเข้าไปสุด นี่ใช้สิ่งกีดขวางช่วยก็ได้นั่นเองนะนี่อย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยปึ๊บ ปึ๊บอย่างเงี้ย ดูไว้ระยะ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยยิงยากเวลาในการเล็งเรานั่นเองนะครับ จำไว้เลยนะไอ้หนุ่มทั้งหลาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยออกมาถอยออกมา จากนั้นก็ หาจังหวะปึ๊บเข้าไปชิดก็ได้นะถ้าคุณห้าวอ่ะถ้าแบบว่ามีฝีมือเหมือนผมอ่ะ <laughs> เอาแล้วไง <laughs> นี่มึงช่วงโม้หรือช่วงสอนเนี่ย <laughs> โอเคครับฝ่ายตรงข้ามมีถ้าไม่ตายแถมสายฟ้าค่อนข้างเยอะปึ๊บถอยออกมาก่อนครับ กดอุปกรณ์เสริมป้องกันไว้ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบนี่ ต้องดูการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไม่ดีนะนี่ไงปั๊บยิงไปโอ้โหกดนี่ เล็งไว้รอนี่ไงปึ๊บปั๊บปั๊บหลบหลบออกมาปึ๊บ ปั๊บยิงไปยิงไปอีกทีเป็นไง ขอแอคสักทีวะโอ้โหเรานี่มันเก่งจริงๆเว้ยโน้นหนึ่งของแท้มันต้องอย่างนี้แหละวะ ปึ๊บ โอเค วางไว้ตรงนี้ครับ กันไว้ หิวไม้นม ปึ๊บ ปั๊บหลอกล่อหลอกล่อจากนั้นปั๊บสโล ติดติด ติดสัตว์ <laughs> สัตว์โอ้ โห ติดอุปกรณ์เสริมเวนนู โอเคครับคุณผู้ชมมา ต่อไปเนี่ยผมจะบอกวิธีการ ยืนตำแหน่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ก็การยืนตำแหน่งเนี่ยบอกเลยว่ายืนดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว แน่นอนว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญอย่างมากเลยนะ แน่นอนว่าเราเนี่ยเป็นสายยิงไกลนะแน่นอนก็ต้องอยู่ระยะไกลๆแหละถ้าไปยืนอยู่ต่อหน้าศัตรูเนี่ยมึงเละแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลย บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างดีนะก็คือมีเชลลี่ที่เปิด map ให้นั่นเองนะส่วนเราก็ยิงทำ damage ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ปั๊บ ปั๊บ ตำแหน่งของเราเนี่ยค่อนข้างดีนะ ตอนนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยมีเอสกานั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอสกาเนี่ยถ้าไม่ตายก็แน่ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากระโดดเข้ามาหาเราได้นั่นเองนะ ก็ต้องระวังด้วยนั่นเองนะส่วนอีกตัวก็คือศัตรูนี่แหละครับมันมีอุปกรณ์เสริมนะที่จะสามารถทะลุสิ่งกีดขวางเข้ามาได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเราต้องจำรายละเอียดเยอะมากนั่นเองนะ สำหรับตัวที่เราจะเผชิญนั่นเองนะเห็นไหมเขามีท่าไม่ตายแล้ว คือถ้าเขามีท่าไม่ตายเนี่ยเราอุปกรณ์เสริมกันไว้ก่อนก็ได้นะ กันไว้ก่อนก็ได้ มันจะมีประโยชน์มากนะถ้าเขาเข้ามานั่นเองนะ ปั๊บ นี่โดนแล้วครับ สโลไปนี่โดนไม่ต้องเล็งแล้วมั้งจังหวะเนี้ย แต่ว่าต้องเล็งว่ะ คือไม่เจอสักตัวนะเพราะว่าเขาอยู่ในพุ่มนั่นเองนะ คือถ้าเขาอยู่ในพุ่มเนี่ยแน่นอนว่าการเล็งของเราเนี่ยมันจะเป็น auto ก็จริงนะแต่ว่ามันจะไม่ auto ใส่ศัตรูนะมันจะ auto มั่วๆไปนั่นเองนะ โอเคครับยิงดักนะวิธีการเล่นก็มีการยิงดักด้วยนั่นเองนะครับคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วก็ยิงดักไปนั่นเองนะ แน่นอนว่าศัตรูเนี่ยจะเดินเร็วเดินช้าต่างกันไปนั่นเองนะนี่วิธีการแล้วก็ดักไว้นั่นเองนะต้องดูด้วยว่าเขามีท่าไม่ตายเปล่านะ นี่ถ้าเขามีก็ออกมาจากระยะปุ๊บจากนั้นก็สโลว์ปั๊บ ยิงเข้าไป ปั๊บสโลว์ไว้อีกทีไม่ทันนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ถือว่าดีนะเกิดมาในจังหวะที่ดีเลยครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมมา ผมบอกเลยว่า เราจะเข้าสู่โหมดจริงกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่า มาดูกันว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ตรงหน้าของเราเนี่ยเป็นเซิร์ชนั่นเองนะเซิร์ชเนี่ยมีการโจมตีที่ ตรงๆนั่นเองนะแต่ว่าในระยะแรกของเขาเนี่ยเขาเดินช้านั่นเองนะเราสู้ได้แน่นอนนะ โอเคครับตัวต่อไปเป็นลุงเกลนะตัวลุงเกลเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการโจมตีแบบตรงๆนะ เป็นการโจมตีตรงแล้วแต่ว่าค่อนข้างระยะค่อนข้างกว้างนะ แต่ถ้าเขามี พลังดวงดาวที่สามารถสโลว์ได้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ แต่ตอนนี้เขายังไม่มีท่าไม้ตายนะท่าไม้ตายของ เกลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเขาจะเอามาเนี่ยต้องเป็นท่าไม้ตายที่สามารถสตันศัตรูได้แน่นอนนะ เราต้องระวังไว้
That you see is something I invent.
And it's only a percent, I'm gonna take shots.
ตรง นี้เนี่ย ถ้าเราเจอเซิร์ชเนี่ย
If I miss all, forget it, I'll take a
เราจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเซิร์ชเนี่ยอยู่ขั้น2แล้วนั่นเองนะ ขั้น2ของเซิร์ชเนี่ยคือเก็บเลย
Tall, don't sweat it, I never
เก็บเลยครับเมื่อกี้
miss a thing or regret
คือมีดาริวนะ
And you could call me
มีดาริวแล้วก็มีเซิร์ช
working, never
คือดาริวเนี่ยสามารถเคลื่อนมาหาเราได้นะที่ผมเก็บเลยเนี่ยเพราะว่ากลัวที่ รอเพื่อนแล้วมันจะอันนี้นะ เขาจะเข้ามาประชิดเราได้นั่นเองนะแล้วเราจะไม่ได้อะไรแถมอาจจะตายด้วยนั่นเองนะครับ เห็นไหม กดไว้ก่อนเลยนะ คือการคุ้มกันตัวเองไว้ก่อนนะ โอเคครับเซิร์ชอยู่ขวามือนะต้องหาตำแหน่งศัตรูให้ได้ก่อนด้วยนะ เพื่อที่เราจะเอาแบบ เห็นผลน่ะ ก็ต้องหาตำแหน่งศัตรูนั่นเองนะ ตรงนี้มีเซิร์ชนั่นเองนะ เราชนะได้แน่นอนนะดันเข้าไปบวกเลยปั๊บหนึ่งนัดพอ โอเค นะ ก็วิธีได้ถ้วยก็ง่ายๆนะคือคุณต้องหาข้อมูลเอาง่ายๆมันต้องเน้นหาข้อมูลอะ ดูว่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยเป็นยังไงนะโอเค นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย น่าจะได้ข้อมูลไปไม่น้อยเลยนะ ถึงจะเป็นข้อมูลเก่าๆแต่ว่าก็มีประโยชน์แน่นอนนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะ ส่วนไอ้กวนตีนเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปใส่ใจนะครับคือสีสันนะครับผมคุณผู้ชมหรือว่ามันเป็นความคิดกูอีกแล้ววะหรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเราอะ <laughs> อ่ะปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะ